สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี PFC ทุกคนนะคะ ใหม่ซุงค่ะ
สูงค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องหอมท่าเดื่ออีกแล้วนะคะ มาในวันนี้นะคะ น้องหอมมาเปิดกล้องพร้อมกับน้องๆเหล่านี้นะคะ มีน้องๆ4 คน 5 คนนะคะ และอีกคนนึงถือกล้องให้กับน้องหอมอยู่นะคะ วันนี้นะคะ เพราะว่าน้องหอมไม่ได้อัปเดตนะคะ เรื่องราวของน้องๆที่เรียนภาษาไทยนะคะ มานานแล้วเพราะว่ามีพี่ๆ FC หลายคนที่ติดตามเรื่องนี้นะคะ ก็ยังอยากรู้นะคะว่าน้องๆไปถึงไหนกันแล้วนะคะ ก็อยากรู้นะคะ และน้องๆนะคะยังจำกันได้ไหมเนาะเพราะว่ารอบที่แล้วนะคะ ที่เรามาถ่ายทำกันที่นานะคะ น้องหอมก็เคยบอกกับน้องๆไว้ว่า อยากจะมาทดสอบน้องๆรุ่นใหญ่ดูบ้าง เพราะว่าจากรอบที่แล้วเคยทดสอบน้องๆรุ่นเล็กนะคะ ให้ลองอ่านกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะ แต่ว่าวันนี้สาวๆนะคะของเราไม่รู้ว่าคุณครูนะคะเรียนนะคะ หรือว่าสอนน้องๆไปถึงไหนแล้วนะคะ ก็เลยอยากจะมาทดสอบน้องๆดูสักนิดนึงนะคะ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวให้น้องๆแนะนำชื่อกันก่อน เพราะว่าพี่ๆทุกคนอาจจะลืมแล้ว เพราะว่ามีหลายคนมากๆเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวมาให้น้องๆเขาแนะนำชื่อกันนะคะ อ้าวคนแรกแนะนำตัวหน่อย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องฟองแก้วค่ะ
น้องฟองแก้ว
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องแสงอินค่ะ
น้องแสงอินสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อหมวยพองค่ะ
น้องเหมยฟอง
สวัสดีค่ะ ชื่อหมวยใสค่ะ
น้องเหมยใส
สวัสดีครับ ชื่อหลาเหรินค่ะ
ชื่อเหลาเหลือนครับสิ
เหรินครับ
ตกลงจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย <laughs> วันนี้นะคะยังจำได้ไหม เพราะว่าในรอบที่แล้วพี่บอกว่าจะทดสอบดูน้องๆดู วันนี้จะให้ลองอ่านหนังสือว่าน้องๆอ่านได้มากน้อยเท่าไหร่แล้วที่คุณครูสอนมานั่นเองนะคะ และตอนนี้พี่ขอถามหน่อยว่าคุณครูเรียนคุณครูสอนไปถึงไหนแล้ว แล้วก็หยุดพักมากี่วันแล้วเนี่ย ได้ไปโรงเรียนไหมทุกวัน
ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปเหรอ แล้วคุณครูนัดสอนอีกกี่วันที่เท่าไหร่
วันที่ 5
วันที่
วันที่5นะคะ ก็ตอนนี้คือคุณครูไปไหน คุณครูไปไหน
คุณครูไปเชียงตุง
คุณครูไปเชียงตุง
คุณครูไปเชียงตุงนะคะ ก็คือคุณครูไปจัดงานออกเดือนให้กับพี่ใหม่เชียงตุงนั่นแหละนะคะ ซึ่งเป็นภรรยาของคุณครูนนท์นะคะ โอเคนะคะมันตอนนี้เปิดหนังสือหน่อย เปิดหนังสือซื้อ ตอนนี้นะคะ น้องหอมจะให้พี่ๆทุกคนนะคะ ไปดูลายมือของน้องๆกันสักหน่อยนะคะ ลายมือสวยไม่สวยไม่ต้องอาย เพราะว่าเราไม่ใช่คนไทยอยู่แล้วนะคะ การฝึกหรือว่าการเรียนนั้นมันคือการเริ่มต้นนะคะ ถ้าเรียนไปนานๆมันก็อาจจะเขียนได้สวยเองนะคะเอามาสาวคนแรกเลย น้องฟองแก้วนะคะดูลายมือหน่อยโอ้ลายมือสวยนะคะ พอใช้ได้ คุณครูสอนไปถึงไหนแล้วเนี่ย เยอะเหมือนกันนะคะ โอ้ ลายมือพอใช้ได้นะคะแต่ว่าอันนี้ถือว่าโอเคเนาะโอเคกว่าน้องหอมอีกเยอะกว่าเยอะเลยเพราะว่าน้องหอมไม่เคยเรียนแต่ว่าน้องๆเพิ่งเริ่มเรียนกันเองนะคะได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ ดูรายชื่อหน่อย น้องฟองแก้วนะคะอีกคนนึงคนที่สอง ดูลายมือหน่อย โอ้คนนี้ลายมือสวยเลย เคยเรียนมาหรือเปล่าเนี่ย เคยเรียนมาหรือเปล่า
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยนะคะแต่ว่าลายมือสวยเลยนะคะอันนี้คือน้องแสงอินนะคะนี่โอ้โหนะคะคุณครูให้ 100% เลยนะคะลายสวยแล้วก็เขียนไม่ผิดเลยนะคะอันนี้คือน้องแสงอินนะคะ อีกคนนึง อันนี้น้องหมวยไซ ดู
เป็นน้องใส่ใช้
ใช่ไหม
หวยพอง
น้องอะไรน้องหมวยฟองน้องหมวยฟองดูลายมือหน่อยโอ้คนนี้ก็สวย
หวย
สวยแบบใช้ได้เลย เคยเรียนมาหรือเปล่าเนี่ยทำไมลายมือสวยขนาดนี้
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยโอ้คนนี้ก็โอเคนะคะลายมือสวยเลยนะคะอีกคนนึงน้องหมวยใส ดูลายมือหน่อย โอ้คนนี้ก็ใช้ได้นะคะใช้ได้อยู่แต่ยังไม่ 100% นะคะเท่าที่สายตาน้องหอมเห็นเนาะแต่ว่าคือโอเคอยู่นะคะ ใช้ได้อยู่ อันนี้น้องหมวยใส อีกคนนึงเจ๊เหลา เจ๊เหลา โอ้เจ๊เหลาก็โอเคอยู่นะเมื่อกี้บอกไม่กล้าเปิดให้ดูนะคะเจ๊เหลาก็โอเคอยู่นะคะนี่ได้ 100% เหมือนกันนะคะ สวยอยู่สวยอยู่ ไม่จำเป็นต้องอายอีกหน่อยก็คือจะสวยกว่านี้แน่นอนสวยสวย ตอนนี้นะคะคือเราดูลายมือของน้องๆเสร็จแล้วนะคะก็ตอนนี้บรรยากาศก็ใกล้ค่ำแล้วนะคะเรามาถ่ายกันบรรยากาศยามเย็นนะคะถ้าช่วงเช้าๆหน่อยก็อากาศจะร้อนนะคะเราก็เลยเลือกที่มาถ่ายตอนเย็นนะคะก็อาจจะเริ่มมืดๆบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวให้อ่านหนังสือได้ไหมพอได้ไหม
พอได้
พอได้ค่ะ
ได้ไหม ได้ใครคนแรกใครคนแรกอ่ะ ใครคนแรกอ่ะหน้าแรกก่อนเลยอ่านแค่ 2-3 ตัวก็ได้เอาแบบ ที่คุณครูสอนให้
กอไก่ขอไข่
ไหน น้องฟองแก้วคนแรกเลยก็ได้น้องฟองแก้วหน้าแรกเลย
โอ้หมอหาเราไปอันงานเนี่ย
อันนี้ก็คือกอไก่เฉยๆ เดี๋ยวดูให้อ่านอันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่าลองอ่านดูซิว่าอ่านได้ไหม
กาน้ำ ปูนา
การน้ำเหรอ ทำไมมันไม่มีไม้โทอ่ะ
กาน้ำ
การน้ำเหรอการนำไม่ใช่เหรอ
กาน้ำ
กาน้ำ มีไม่โท
ไม่โทรมีนี่ไม่ถูก
นำ
ฮะ เขียนผิดน้องอ่านน้องเขียนผิดนะมันต้องมีไม้โทอีกอันนึง การน้ำปูนา
อีกา ตะปู กะบะ กะปะ กะปิ จะดู ปิดา ตาดี อีกา ตาปู อาดูปู ดูดีดี ตากะอา ตากะปิดา ตาปะปิดากะอา ปิดาจะตีปูนา อีกาตาดี ปะ ปะปู
ปะปูปะปูอ่านไม่ออกเหมือนกัน <laughs>
อีกาดูปู ปิดาปะ อีกาดูปู
บิดาดูอีกา โอเค
นาปู
นา งู ชะน
ชะนี
ี
ฝาชี
ผาชีแปลว่าอะไรอะผาชีแปลว่าอะไรคุณครูเล่าให้ฟังไหม
ลืมหมด
<laughs>
ลิงเหมือนลิงเลย
ลืม
ใช่เหรอ
มาใจ
ชะนีชะนีแปลว่าลิง อันนั้นไม่ใช่ โอเคนะคะ ตอนนี้น้องฟองแก้วอ่านไปแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวเรามาทดสอบคนไหนอีก น้องแสงอินน่าจะอ่านได้อยู่แล้ว เจ๊เหลาดีกว่า มา เจ๊เหลาเลย เจ๊เหลาอ่านได้ไหม
พอได้ค่ะ
พอได้ค่ะตกลงผู้หญิงผู้ชายคะเนี่ยตกลงผู้หญิงหรือผู้ชาย <laughs> อ่ะไหน อ่ะตอนนี้ก็ได้ อันนี้อ่านว่าอะไร
นาดีมีราคา
นาดีมีราคา
ปิดามีนาดี <laughs> ลูนามียา ปิดามีวิชายา ปิดามาหาปิดามานา ตามาหาปิดา มาหายา ตาปากปิดา
อะไรตาปะปีดาแปลว่าอะไร ตาปะปีดา โอเค ไม่เป็นไรอ่านอ่ะ
ปิดามียาดี ปิดาพาตา ตามีวิชาดี
ดี
มา มาชิมาหาตา
มาชิมหาตาเหรอ โอเค อันนี้ถูกไม่ถูกพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ต้องให้พี่ FC ดูว่าเราอ่านถูกอ่านผิดหรือเปล่านะคะ โอเค ประมาณนี้แหละนะคะ เพราะว่ามันค่ำมันใกล้ค่ำแล้วนะคะ ตอนนี้เราต้องเปิดแฟลชเลย เพราะว่าที่จริงน้องหอมกะว่าจะมาถ่ายน้องๆตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะคะ ตอนนี้บรรยากาศใกล้ค่ำแล้ว และวันนี้ก่อนที่เราจะไปกัน พี่ขอถามหน่อยว่า เราทุกคนวันที่จะเข้าโรงเรียนเขาจะเปิดโรงเรียนวันไหน
วันที่ 1
วันที่ 1
ไม่ใช่โรงเรียนภาษาไทยไม่ใช่โรงเรียนพม่า
โรงเรียนภาษาไทยก็วันที่ 5
ใช่
ไม่ใช่พม่า วันที่ 1
เดือน วันที่ 1
วันที่ 1เดือนหน้าเหรอ ถ้าเดือนหน้านะคะ ประมาณถ้าเดือนหน้าน้องๆขึ้นโรงเรียนภาษาพม่าแล้วก็คืออาจจะไม่ได้เรียนภาษาไทยเนาะใช่ไหมเพราะว่าโรงเรียนภาษาไทยก็ต้องปิดนะคะ ในช่วงระหว่างนั้นน้องๆก็คือต้องไปเข้าโรงเรียนพม่ากันแล้วนั่นเองนะคะ เหลืออีกแค่ในเดือนนี้เดือนเดียวนั่นเองนะคะ แล้วก็ตอนนี้พี่ขอถามอีกหนึ่งอย่าง คือพี่จะทำของกินเลี้ยง อยากกินอะไร อยากกินของกินอะไร แนะนำหน่อยเผื่อว่าจะได้กินของกินที่อยากชอบ แต่วันนี้ไม่มีเมนูแนะนำนะ แล้วแต่ว่าเราอยากกินอะไร อ่ะถามน้องฟองแก้วก่อนเลย อยากกินอะไร
อีสัง
กินเนี่ย
แล้วแต่ใจไม่ต้องถามกันว่าอยากกินอะไร อยากกินอะไร เอาที่ใจต้องการเลย อยากกินอะไร ถ้าไหนที่เลี้ยงได้ก็จะเลี้ยง
เมี่ยงปลาทู
เมี่ยงปลาทูอ่ะแล้วน้องสองอินน้องแสงอินอยากกินอะไร
เมี่ยงปลาทู
เมี่ยงปลาทู
เมี่ยงปลาทูค่ะ
นัดกันมาหรือเปล่า ต้องเอาอย่างที่ใจเราอยากกินสิ น้องเหมยใสอยากกินอะไรคะ
เมี่ยงปลาทูค่ะ
เมี่ยงปลาทู เจ๊เหลา
เมี่ยงปลาทูค่ะ
จริงๆเหรอ ทั้งหมดจะกินเมี่ยงปลาทูจริงๆเหรอ อ๋อ จริงๆ โอเค ถ้าเมี่ยงปลาทูก็กินได้นะคะ ก็อันนี้น้องหอมก็อยากจะให้น้องๆได้กินกันก่อนที่จะปิดโรงเรียนไทยนะคะ เพราะว่าตอนนี้โรงเรียนพม่าใกล้เปิดแล้ว น้องๆก็อาจจะ หยุดการพักเรียนภาษาไทยไปนะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวถ้าเขาปิดก็เดี๋ยวปีหน้าเนาะ เริ่มกันใหม่อีกทีนึงก็เรียนต่อนั่นเองนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะ ตัดมาที่บ้านน้องหอมนะคะ เมื่อกี้เราอยู่ในทุ่งนานะคะ ซึ่งมันใกล้มืดค่ำแล้วนะคะ อากาศมันไม่ได้แล้วนะคะ มันมืดเหลือเกินนะคะ ก็เลยมากันที่บ้านน้องหอมนะคะ อันนี้ก็คือขอบอกว่าน้องๆ เพราะว่าเมื่อกี้ลองทดสอบนะคะ เรียนภาษาไทยของน้องๆนะคะ ก็ถือว่าเรียนได้ดี เพราะว่าเรียนกันมานานแล้วยังเนี่ยจำไม่ได้แล้ว เดือนกว่า หรือว่าเดือนนึง ยังไม่ได้เหรอ จริงเหรอ เดือนนึงยังไม่ได้นะคะ น้องๆบอกเพราะว่ามันไม่ได้ไปทุกวันเนาะ มันก็มีวันหยุดบ้าง บางทีคุณครูก็ไม่ว่างด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าถือว่าดีนะคะ น้องๆเขียนได้อ่านได้ขนาดนี้นะคะ แล้วก็คือในระยะแค่ยังไม่ถึงเดือนนะคะ ถือว่าได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ แล้วคุณครูได้บอกหรือเปล่าว่าถ้าเราไปขึ้นหนังสือพม่าแล้วคุณครูจะปิดหรือว่าจะเปิดต่อ
จะเปิด
ครูบอกว่า
พูดดังๆหน่อย
ถ้าอยากจะเรียนครูจะเปิดวันเสาร์อาทิตย์ให้ค่ะ
อ๋อ ถ้าอยากจะเรียนคุณครูจะเปิดเสาร์อาทิตย์ให้ อ๋อ โอเค แล้วหนูๆอยากจะไปเรียนไหม น้องๆอยากไปเรียนไหม แต่เนี้ยต้องรอดูอีกทีนึงเนาะ เพราะว่าการเรียนภาษานั้นมันจะถ้าเรียนเยอะก็คือกลัวว่าสมองน้องๆอาจจะไม่ทัน เพราะว่าน้องๆแต่ละคนนั้นก็ยังเด็กอยู่นะคะ แต่ว่าตามใจน้องๆแล้วกัน ถ้าอยากจะเรียนต่อก็เรียนได้นะคะ และ ตอนนี้น้องๆก็ถาม และเมื่อกี้นะคะ น้องหอมก็ได้สอบถามน้องๆแล้วว่าน้องๆอยากจะกินอะไร
เมี่ยงปลาทู
เมี่ยงปลาทู
แน่นอนนะเมี่ยงปลาทูใช่ไหม เพราะว่าจากรอบที่แล้วนี่คือใครอยากกินนะเมี่ยงปลาทูเนี่ย เสียงอินกับใคร เสียงอินกับหมวยใสเห
เหมยฟอง
หอยพอง
รอ หมวยพองเหรอ แต่ว่าในรอบนี้จะได้กินแล้วนะคะ เพราะว่าในรอบนี้พร้อมกันจังเลยนะคะ ว่าอยากกินเมี่ยงปลาทู เดี๋ยวในคลิปหน้าเดี๋ยวน้องหอมจะจัดให้นะคะ จัดให้น้องๆได้กินกันนะคะ แต่ว่าน้องๆต้องทำกันเองนะ ว่างไหม ถ้าจะกินน่ะต้องทำเองนะ ไม่มีใครทำให้นะ โอเคเนาะ
โอเค
โอเค แล้วหนังสือกับดินสอหมดหรือยัง
ยังไม่หมดค่ะ
ยังไม่หมด
ยังไม่หมดอีกเหรอ
อันนี้ก็ต้องชิม
จริงเหรอ <laughs> เล่มนึงยังไม่หมดเลยนะคะ น้องหอมกะว่าจะซื้อเล่มใหม่ให้นะคะ ยังไม่หมดไม่เป็นไรโอเคนะคะ ก็สำหรับคลิปในวันนี้น้องหอมก็จะขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็ฝากพี่ทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และในคลิปหน้าเดี๋ยวเราไว้เจอกันอีกทีนึงนะคะ ก็เดี๋ยวจะเรียกน้องๆทุกคนมานะคะ เพื่อที่เราจะไปกิน
เมี่ยงปลาทู
โอ้โห พร้อมกันจริงเลยนะคะ <laughs> โอเคค่ะ ฝากพี่ทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย